ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนหนึ่งเดียวในโลกใบไม้สีทองจากชายแดนใต้มาเจิดจรัสบนเสื้อผ้าของเราแล้วนะจะบอกให้วิสาหกิจชุมชนบาติกเฮ้าส์สมุทรปราการ
เมื่อฟ้าสีทองผ่องอำไพ
ประชาชนนั้นเป็นใหญ่ในแผ่นดิน
ประชาชนจะเป็นใหญ่ในแผ่นดิน
น้องใส่เสื้อลายใช้ไลกินฮอดโฉมยง จมูกน้องนาง
หนึ่งในสมุดที่ดีที่สุดของประเทศไทย
สมุทรปราการ
สมุทรปราการ
นี่คือการย้อมผ้าแบบธรรมชาติที่เรียกว่า Eco Print กำลังเป็นที่นิยมในต่างแดนขณะที่มอเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีได้มาแนะนำให้วิสาหกิจชุมชนบาติกเฮ้าส์สำโรงเหนือสมุทรปราการนำใบไม้สีทองจากชายแดนใต้มาพิมพ์แล้วย้อมลงไปในผ้าไหมและผ้าชนิดอื่นๆก่อนนำไปตัดเสื้อหรือทำผ้าพันคอ
ผลตอบรับเป็นไงครับ
ใบไม้สีทองยังไม่ได้ออกสู่ตลาดตั้งใจว่าจะลงแบบดิวตี้ฟรีอะไรเงี้ยกะว่าปูพรมทีเดียวค่ะส่วนใบอื่นๆเนี่ยเราก็ลองการตลาดมาแล้วผลตอบรับดีค่ะเพราะว่าคนเนี่ยเป็นอะไรที่ชอบอีโคชอบธรรมชาติอะไรเงี้ยค่ะ
ตรงนี้ถือเป็นหนึ่งเดียวของโลกเพราะใบไม้สีทองจากชายแดนใต้มีที่เดียวขณะเดียวกันมอเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีก็กำลังเดินตลาดบนคือตลาดต่างประเทศให้ผ้านี้
เราต้องการเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์ส่งเสริมการตลาดไประดับอินเตอร์เลือกจุดเด่นใบไม้สีทองหนึ่งเดียวในโลกในประเทศไทยสร้างลายบนผืนผ้าสนับสนุนการทำ eco print
ที่นี่ยังเป็นพื้นฐาน
การสร้างเงินสร้างงานสร้างอาชีพ
การสร้างเงินสร้างงานสร้างอาชีพ
สรุปให้ดีๆดังนี้ดังนี้ว่าเพียงแค่ความคิดแล้วนำมาปฏิบัติก็กลายเป็นเรื่องจับต้องได้จริงขอรับ
สรุปว่าผ้าที่นี่เป็นหนึ่งเดียวในโลก
เพราะเราใช้ใบไม้สีทองหนึ่งเดียวในโลก
<laughs>
วันนี้สนุกนักหนาที่พี่ได้มาสมุทรปราการเป็นเมืองหน้าด่านติดก้นอ่าวไทยทั้งอุตสาหกรรมเกษตรกรรมก็งามวิไลสมุทรปราการก้าวไกลด้วยหัวใจสามัคคี ข่าวดีๆกับพี่คำรณความคิดเป็นตัวก่อการต่อยอดแล้วปฏิบัติบังเกิดผลสำลิดวิสาหกิจชุมชนบาติกเฮ้าส์สำโรงเหนือสมุทรปราการนะ <laughs> จะบอกให้
สมุทรปราการก้าวไกลด้วยหัวใจสามัคคี